สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกับปูเป้แม่บ้าน UK อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็นี่เลยค่ะปูเป้ได้ปลามาเนาะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะแต่เป็นปลาเนื้ออ่อนทะเลค่ะ ก็รสชาติคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนบ้านเรานะคะ ก็ที่นี่เขาจะเรียกปลาไวทิงนะคะเขาเรียกไวทิงนะคะหาซื้อที่นี่ได้วันนี้ปูก็เลยว่าจะมาหมักปลาไว้สำหรับนึ่งนะคะถ้าหากไม่นึ่งเราก็สามารถเอาไปย่างได้นะคะไปย่างไปทอดได้เหมือนกันค่ะส่วนผสมที่ใช้ก็มีทั่วๆไปค่ะมีข้าวนะคะนี่เป็นข้าวเหนียวปูแช่น้ำแล้วนะคะเพราะมันเป็นก้อนเนาะแล้วก็มีตะไคร้มีข่านิดหน่อยกระเทียมใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอมนะคะ ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆก็จะมีน้ำปลานะคะเพื่อนๆที่เราจะใส่เพิ่มมี น้ำปลานะคะ มีเกลือ ค่ะ มีเกลือนะคะ แล้วก็มีรสดีค่ะ รสดีปูก็เป็นกระปุกเลย แล้วก็มีน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เวลาเราจะใส่ค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะส่วนผสมเขาจะไม่ค่อยเยอะค่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงเลยนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลานี้ก็รสเขาจะเข้มข้นนะคะแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ บางคนถามว่าทำไมไม่ใช้เฉพาะเกลือหรือเฉพาะน้ำปลานะคะ ก็เพราะว่ามันถ้าใส่ทั้งสองแล้วมันรู้สึกว่ารสชาติมันนัวมันกลมกล่อมกว่านะคะ มันจะหอมน้ำปลานิดๆแล้วก็รสดีนะคะ ค่ะบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี้น้ำตาลค่ะ แล้วก็ ข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆข้าวเหนียวปูแช่น้ำแล้ว ข้าวเหนียวนึ่งเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ กระเทียมทุบนะคะ ตะไคร้ก็ทุบให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย ค่ะจากนั้นก็นี่เลยค่ะ ขยำเขานะคะเพื่อนๆ บีบบีบเขาสักหน่อยนะคะ สามารถปรุงเพิ่มได้นะคะมากน้อย จะใส่มากใส่น้อยแค่ไหนนะ ก็บีบบีบสักหน่อยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าบีบจนเละนะเพื่อนๆ ตรงเหงือกตรงอะไรปูก็จะยัดเขาเข้าไปแล้วตรงท้องตรงท้องปลานะคะเพื่อนๆ เราก็สามารถยัดเครื่องเข้าไปข้างในได้ เป็นสูตรแบบดั้งเดิมเลยนะคะ สูตรนี้ที่บ้านทำมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ที่บ้านเวลาทำก็จะใช้สูตรนี้นะคะ หมักปลาจะนึ่งนะคะ ปลาปากเขาค่อนข้างคมนะคะ ปูจะไม่ไอ้นั่น ปูจะไม่ง้างปากเขา แต่ถ้าปากเขาไม่ไม่คมเพื่อนๆง้างปากได้เลยนะคะ ถ้าใช้ปลาที่บ้าน นี่ฟันเขาคมมากเลย ปูจะเพิ่มเกลือนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าหากมันไม่ถึงเครื่องนะคะ ถ้าไม่ถึงเกลือ เนี่ยมันจะเน่านะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าหากมันถึงเกลือเนื้อปลาหลังจากที่เราหมักแล้วเนื้อปลาเขาจะแน่นเลยนะคะ จะเห็นชัดเลย เพราะเราต้องหมักไว้เนาะ บางคนจะหมักข้ามคืนก็ได้นะคะ หมักข้ามคืนนี้ยิ่งอร่อยเลย แต่นี่ปูจะหมักตอนเช้า ก็ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเนาะ ปูจะหมักแล้วบ่ายปูถึงจะมานึ่งนะคะ กะว่าให้เนื้อปลาดูดซึมน้ำหมักเราเข้าดีๆค่ะ ค่ะ แล้วที่เหลือก็ใส่ต้นหอมค่ะ บางพื้นที่เขาก็ไม่ใส่นะคะ น่าจะประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ ตะไคร้ก็หอมนะคะ ทำให้หอม ทำให้ปลาเรานึ่งไม่คาวนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลาที่ปูหมักไว้เมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมานึ่งปลาต่อนะคะ ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ปลาที่เราหมักไว้ นี่ค่ะ เนื้อแน่นๆขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ ครึ่งหัวก่อน ปูจะแยกกับผักนะคะ ผักปูก็จะนึ่งอีกลังถึงนึ่งค่ะ หอมมากนะคะ หอมกลิ่นอ่าตะไคร้กลิ่นสมุนไพรแล้วนะคะ ที่เราใส่ โอเคค่ะ เดี๋ยวปูเอาไปนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ หม้อนึ่งเราใส่น้ำแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้ คิดว่าปลานึ่งเราจะสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ เนื้อฟูๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะยกออกแล้วปูจะนึ่งผักต่ออีกนิดนึงนะคะ เพราะโดยส่วนตัวปูชอบผักนึ่งที่ออกจะนิ่มๆนะคะ เดี๋ยวปูจะเอาชั้นผักลงข้างล่างค่ะ เขาจะได้สุก ไวขึ้น นะคะ นี่นะคะ ระหว่างที่รอปลานึ่งสุกนะคะเพื่อนๆปูจะมาตำแจ่ว เป็นแจ่วธรรมดานี่นะคะ มีมะเขือเทศย่าง ข่า กระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกสดนะคะ เดี๋ยวปูจะ เอาที่ตำยากๆลงตำก่อนนะคะ ข่าค่ะ หอมกระเทียมพริกนะคะ หลังจากนั้นก็มะเขือเทศนะคะ ที่เราย่างหรือคั่วนะคะ นี่ก็ลอกเปลือกเขาออกนะคะเพื่อนๆ ก็ ค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันน้ำปลานะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำมะนาวนิดนึง ตามชอบนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะนาว แล้วก็ ผงนัว แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆชอบมากชอบน้อยแค่ไหน มันก็นี่เลยค่ะ ผักชีนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวเสิร์ฟพร้อมคู่กับปลานึ่งเราวันนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นึ่งปลาของเราวันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆมาทานกันเลยค่ะ ที่การหมักปลาแบบนี้ รสชาติมันถึงเนื้อดีนะคะ ปลาเราก็จะมีรสชาติดี แล้วก็หอมเครื่องสมุนไพรมะกรูดตะไคร้อะไรพวกนี้นะคะ ลองทำดูกับเพื่อนๆทำไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูเป้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ